เนื้อคู่ของผู้ชายที่เกิดปีมะแมนะคะ เขาบอกว่าหนุ่มปีมะแมนะคะ ก็จะเป็นคนที่สุภาพนะคะ สุขุมค่ะ เป็นคนที่ดูอบอุ่นนะคะ และก็ยังเป็นคนที่จริงใจด้วยค่ะ เป็นคนที่ขี้เหงานะคะ แล้วก็ขี้สงสารค่ะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า ชอบให้อภัยนะคะ แล้วก็โกรธใครได้ไม่นานค่ะ เป็นคนที่มีความอดทนดีมากนะคะ แล้วก็มีพลังในการต่อสู้ชีวิตดีมากๆค่ะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เสียสละด้วย โอ้โห เป็นคนที่มีนิสัยเขาเรียกว่า น่ารักจริงๆเลยนะคะ บุคลิกภายนอกนะคะ คนที่ เกิดปีมะแมนะคะสำหรับหนุ่มปีนี้จะเป็นคนที่ดูอ่อนโยนค่ะ แต่ลึกๆข้างในนะคะ ก็จะเป็นคนที่ใจเด็ดทีเดียวค่ะ และก็ยังเป็นคนที่ตรงไปตรงมาอีกด้วยนะคะสำหรับหนุ่มที่เกิดปีมะแมค่ะ แล้วก็สำหรับเนื้อคู่นะคะ ที่ถูกโฉลกกันแบบคู่ชีวิตนะคะ ก็จะมี สาวที่ถูกโฉลกกันดีมากนะคะ ก็จะเป็นสาวที่เกิดปีเถาะค่ะ สาวที่เกิดปีวอกนะคะ แล้วก็ถูกโฉลกกันแบบดีปานกลางค่ะ ก็จะเป็นสาวที่เกิดปีขาน แล้วก็สาวปีมะโรง สาวปีจอค่ะ ส่วนสาวที่จะต้องระมัดระวังนะคะ หรือว่าต้องปรับความเข้าใจกันสักหน่อยนะคะ ก็จะเป็นสาวที่เกิดปีชวดนะคะ สาวที่เกิดปีมะเมีย สาวที่เกิดปีระกาค่ะ แล้วก็สำหรับสาวๆที่หนุ่มปีมะแมควรเลี่ยงนะคะ เพราะว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากนะคะ ก็จะได้แก่สาวที่เกิดปีฉลูค่ะ สาวปีมะเสง สาวปีมะแม แล้วก็สาวปีกุนนะคะ แล้วก็ถูกโฉลกกันแบบเพื่อนนะคะ หรือว่าเพื่อนคู่คิดค่ะ ถูกโฉลกกันดีมากนะคะสำหรับสาวปีชวด สาวปีจอค่ะ ถูกโฉลกกันแบบดีปานกลางนะคะ ก็จะเป็นสาวปีฉลู สาวปีมะเมีย แล้วก็สาวปีวอกค่ะ ส่วนปีที่ต้องเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันสักหน่อยนะคะ ก็จะเป็นสาวปีขานค่ะ สาวปีเถาะ แล้วก็สาวปีมะโรงนะคะ สาวปีมะเสง สาวปีมะแม แล้วก็สาวปีระกา แล้วก็ปีกุนนะคะ ก็สำหรับหนุ่มที่เกิดปีมะแมก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่า ปีไหนเอ่ยที่เป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ ถูกโฉลกแบบคู่ชีวิต หรือว่าปีไหนถูกโฉลกกันแบบเพื่อนนะคะ ก็เข้ามาดูกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ